สวัสดีครับผมทักทายสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ลีถองจี Channel ที่รัก และครบทุกท่านครับ จุงกะสวัสดีแมวบองปูนสระเสรงใหญ่ขแมกรุบกรุบขเนียด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนด้วยครับผม มาพี่น้องวันนี้ผมมีสินค้าราคาแสบดาก มาให้พี่น้องได้รับชมเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็จะมีเจ้าครอสนะฮะ DBX นะครับผมตัวนี้เลย 234XL สินค้ายังไม่เคยผ่านใช้งานเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เอาราคาพิเศษมาให้พี่น้องได้รับชมเหมือนเดิมครับผม นะฮะถ้าไม่แสบดากไม่ใช่เรานะครับ จัดราคาพิเศษได้มา 5 ตัวครับพี่น้องสินค้ามือหนึ่งยังไม่เคยใช้งานเลย ใครที่หาครอสไปใช้งานอยู่เป็นครอส3ทางเด้อ2ทางก็ได้ 3 ทางก็ได้นะครับ เวลาเราจะเล่น 2 ทาง เราก็มากดปุ่มนี้เด้อ นี่นะฮะเจ้าเนี่ยแค่นี้ก็จะเป็น 2 ทางละแต่ถ้าอยากได้ 3 ทางเด้อพี่น้องกดออกครับผมนี่ครับผม High Mid Low High Mid Low ส่วนตัวนี้ก็ Input นะครับผมที่จะ โยงเข้าไปหา EQ นะครับผมสภาพสวยงามนะครับพร้อมกล่องมีปลั๊กไฟให้พร้อม นะครับวันนี้ได้มา 5 ตัวเด้อพี่น้องนะครับผมไม่ต้องสืบนะว่า DBX แบรนด์ไหนนะครับผมราคานี้เองใช้งานได้ครับพี่น้องเสียงดีนะตัวนี้นะครับเสียงดีเลยนะครับผมของมีเกรดอยู่นะครับได้มา 5 ตัวจัดราคาพิเศษไปเลยใครสนใจรับเองที่เมืองบุรีรัมย์ 1,250 บาทครับพี่น้อง 1,250 บาท ราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะครับผมได้เป็นมือหนึ่งด้วยเสียงแจ๋วๆเลยนะครับผมใช้งานได้ปกติครับผมนะฮะสนใจทักมาครับผมทางเบอร์โทรศัพท์ 0950268767 หรือว่าจะเป็น ID Line ก็เบอร์นี้เลยเด้อพี่น้องนะครับแอดไลน์กันเข้ามาแล้วกันใครเร็วใครได้ครับได้มา 5 ตัวได้มาแค่นี้เลยนะครับอันนี้ไปขอร้านมานะ นะครับผมนี่นะฮะ รุ่นของดีเด้อมีสติกเกอร์ตัวนี้ด้วยนะครับผมแจ๋วเลย หาอยู่รีบเลยครับพี่น้องราคานี้โปรโมชั่นเด้อได้มา 5 ตัวแค่นั้นเลยกำไรเหมือนเดิม100 เดียวก็พอนะครับผม 1,250 บาทรับเองที่เมืองบุรีรัมย์ถ้าให้จัดส่งด้วย 1,350 บาทจัดส่งทั่วประเทศใครเร็วใครได้มี 5 ตัวรีบเลยนะครับผมโครส3ทาง 2 ทางเสียงแหลมๆเลยครับผมนี่นะฮะตรงนี้เด้ออันนี้เป็นเกณฑ์ อันนี้เป็นตัดความถี่นะครับผมก็อย่าให้เกิน140แล้วกันอันนี้ก็จะเป็นเร่งความละเอียดตัว low mid high นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น low ส่วนตัวนี้ก็เป็น mid ตัวนี้ก็เป็น high นะครับผมก็จะตั้งให้ประมาณนี้นะครับไม่เกิน140เนาะประมาณนี้ นะครับเสียงกำลังดีเลย นะ เสียงดีครับผมจัดโลดพี่น้องอย่าคิดเยอะนะครับราคานี้มีมาแค่นี้เลย นะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่รู้จะของมาวันไหนอีกนะครับได้มา5ตัวกว่าจะขอเข้ามาได้เนี่ยโอ้โหนะฮะน้ำตาแทบกระเด็นเย้ <laughs> นะครับ พี่น้องท่านใดที่หาอยู่นะครับผม ไม่ต้องไปซื้อมือ2หรอก จัดมือ1ไปโลดครับผม นี่สินค้าค้างสต็อกครับผม 1,250 บาท ฟังดีๆนะ รับเอง ให้จัดส่งทั่วประเทศ 1,350 บาท ราคานี้จวดเลยครับพี่น้อง